คนตายแล้ว
ต่อไหมเนี่ย อ๋อดีแนวนอนไง
ทางนี้ก่อนพี่ไอ้ สามพี่น้อง
เหมือนว่ามนุษย์
โอเคให้คนอื่นเลือก
เอาด้วย
แบ่งกัน
ไป
พี่ปาย ไม่ทำงานเลยเว้ยเฮ้ย เร็วๆไป
สามคนก็นี้ด้วยนะครับไอ้
ทำงาน
ขอด้วยไปเอาเดี๋ยว นะไปนะ ขอสามคนก็นี้ด้วยครับไปเนทไอ้
อะไรไม่มีอะไรนะ
ก็นี้นะครับ
อันนี้พี่แกก็เปิดอะไร
ไม่เท่เลยเดี๋ยวนี้
โอ้ยสาวๆลุมล้อมแล้ว
เอาแบบยื่นหน้าเลย
นะครับ
แบบยื่นหน้า
เหมือนไส้อ่ะ
เออยื่นหน้า
นั้นเธอก็เป็นแมลงวัน
แล้วเราเป็นแมลงวัน เออเราเป็นแมงวัน
ครับ
แมลงวันที่กินขี้
ไม่กินไม่กินโตไม่หยด แค่ดมไหม ไม่กินข้าวโพดเหรอ
สวัสดีครับ
เรามาหลายคนละวนเอ๋ยวน
แม่ไปไหนอะ
เหนื่อยแล้ว
<laughs>